ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมคะ นี่ นางก็สำนึกผิดนะคะทุกคน เขากัดแม่ เข้ามานอนนี่ทุกคนดูที่นอน ในโดมเลยนะ นี่ ปิดบังตัวเองไว้ พอดีแม่เพิ่งไปล้างแผลกลับมานะคะทุกคน แม่ก็ให้ข้าวแล้วเมื่อกี้ เข้ามานอน ดูตัวนางทุกคน ก็ลายพอยต์เหมือนกันนะคะ ได้ข่าวว่าหลังจากที่แม่ไปล้างแผลกลับมาไปล้างแผลที่โรงพยาบาลอ่ะ ก๋วยจั๊บเขาก็ไปฟัดกับถุงทองหรือมีตังอะค่ะทุกคน หลังคาตรงหลังคารถจนเลือดสาดอะค่ะ แม่ยังไม่ได้ไปถามตรงแถวข้างนู้นเลยค่ะว่าเจ้ามีตังหรือเปล่าไม่รู้ที่น้องท้องอะที่แม่เคยถ่ายคลิปน้องลงอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ก็วันนี้ก็ โอ้โหทุกคน ปวดมากเลยค่ะทุกคนปวดแผลอะมันก็แผลไม่ใหญ่นะคะทุกคนเหมือนแต่มันประมาณมันจมเขี้ยวอะค่ะ ประมาณเขี้ยวหนึ่งเขี้ยวลึกใหญ่ อีก 2-3 เขี้ยวก็คือ ลึกนิดนึงแต่ไม่เยอะอีก2เขี้ยวนึงก็คือไม่เลอะไม่เยอะค่ะทุกคนยังมีเก็บตกอยู่นะคะทุกคนนี่ นี่ตามรอยข่วนรอยอะไรเนี่ย นี่ก็มีอยู่นะคะทุกคน แม่ไปล้างแผลกลับมาแล้วต้องไปล้างแผลทุกวันนะคะเพื่อนๆนางสำนึกไหมคะแบบเนี้ย จับ จับ แม่ไม่ทิ้งนะคะทุกคนสำหรับทุกคนบอกว่าให้แม่เลี้ยงนางต่อเหอะ แม่ไม่เคยคิดจะทิ้งก๋วยจั๊บเลยนะทุกคนถ้าเพื่อนๆน่ะติดตามเนาะจ๊าบเนาะเนาะถ้าแม่ติดตามแม่ตั้งแต่แรกเนาะจ๊าบเนาะใช่ไหมลูกมากินขนมเร็วๆๆแม่มีขนมมาฝากเร็วๆลูกเร็วมา มาลูกมาเร็วๆ มาเร็วมาเข้ามาเร็วๆๆแม่น่ะเอาใจก๋วยจั๊บจะตายทุกคนไม่เคยคิดจะทิ้งนางเลยนางก็เพิ่งจะเคยทำร้ายแม่ค่ะทุกคนก๋วยจั๊บก็ไม่เคยทำร้ายแม่เลยนะคะเพื่อนๆนอกจากแค่รอยขีดข่วนแค่รอยนิดๆนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนแม่เพิ่งจะเคยโดนน่ะแมวกัดนะคะทุกคนคือครั้งแรกในชีวิตแล้วแม่ก็เจ็บ เจ็บมากเลยค่ะทุกคนจริงๆนะแบบแม่ที่เห็นเขาโดนกัดโอ้โหจมเขี้ยวจมอะไรเข้าใจเลยค่ะว่าเขาจะเจ็บปวดขนาดไหนมาดูที่ใบหมอนัดนะคะทุกคนใบของคุณหมอนัดใช่ไหมคะว่า ไม่ได้3เข็มนะคะบาดทะยักน่ะ ติดกันเลยค่ะน่าจะเดือนละเข็มแล้วก็จะมีฉีดใต้ผิวหนังอีก3เข็มค่ะทุกคนเนี่ยวันที่โอ้โหแม่ต้องไปหาแต่หมอค่ะทุกคนคิดดูสิคะ ก๋วยจั๊บ แม่ไม่เคยคิดทิ้งก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่า แบบ ถึงนางแม่รู้นิสัยนางค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บก็เป็นไบโพล่าค่ะทุกคน เขาอารมณ์สองขั้วนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เวลานางน่าสงสารน่ะ นางอารมณ์ดีนางก็อารมณ์ดีนะคะ ทุกคน เวลาน่าสงสารแม่ดุนาง นางก็ร้องไห้นะคะ ทุกคน มือแม่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก๋วยจั๊บ แม่ไม่อยู่ใครจะเลี้ยงลูกอะ มีแต่คนเขาจะบอกว่าเขาไม่เอาแล้วนะคะ ทุกคน คนที่บ้านเขาไม่เอาแล้ว คนรอบข้างเขาก็ไม่มีใครเอาก๋วยจั๊บแล้ว เขาให้เอาไปปล่อยอย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งแม่ทำไม่ได้นะคะ ทุกคน เพื่อนๆบางคนบอกว่าถ้าแมวปล่อย บางคนเขาก็บอกว่าถ้าเขาอยากออกก็ให้เขาหลุดออกไป ไม่ต้องตามไม่ต้องสนใจ แม่ไม่เคยเลยนะคะ ทุกคนว่าถ้าแมวหายออกไปอ่ะ แป๊บเดียวแม่ก็ตาม ถ้าหาไม่เจอแม่ก็หาให้เจอทั้งวันเลยค่ะทุกคน ถ้าแม่หาแมวไม่เจอเนี่ย แม่ก็จะเครียด เครียดแบบเครียดชนิดที่แบบเครียดมากๆเลยค่ะ ทุกคน แม่ก็จะตามให้เจอเลยค่ะ เนาะก๋วยจั๊บเนาะ เนาะ จั๊บก็รักแม่เนาะ จั๊บอย่าทำแม่นะ ไปแล้วนะคะทุกคน